สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะเอามาแบบรวบรัดเลยเพราะว่าเนื่องจากผมทำคลิปมะเดื่อฝรั่งไปแล้วก็มีคนทักมาหลังไมค์ว่าพี่สรุปแล้วว่าผมจะเลือกแบบไหนดีกว่ากันก็คือต้นชำนะเป็นพวกชำกิ่งแล้วก็กิ่งตอนแล้วก็กิ่งเสียบยอดอ่ะเอาแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยอันที่หนึ่งกิ่งชำกิ่งชำเนี่ยข้อดีก็คือหนึ่งมันจะราคาถูกนะสำหรับคนซื้อคนที่ซื้อแล้วเนี่ยเอาไปปลูกเนี่ยจะบอกว่า ก็จะปลูกลงดินก็ได้หรือว่าปลูกใส่กระถางก็ได้แต่จะให้ดีนะครับก็คือปลูกใส่กระถางครับเพราะว่าจะค่อนข้างดูแลง่ายนะเพราะว่าหนึ่งเลยกิ่งชำเนี่ยมันไม่มีรากแก้วเพราะฉะนั้นการหากินของเขาก็คือใช้รากฝอยเนี่ยหากินทางหน้าดินเหมาะสำหรับปลูกกระถางนะแล้วเราก็จะเปลี่ยนดินนะครับหรือว่าเปลี่ยนวัสดุปลูกเนี่ยทุกหนึ่งปีจะดีมากๆนะครับคือเราสามารถดูแลได้แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนิดนึงนะฮะเพื่อให้ตัว ต้นเขาเนี่ยมีสารอาหารแล้วก็สามารถออกลูกได้นะครับเพราะว่าในกระถางเนี่ยข้อจำกัดก็คือเขาจะมีพื้นที่หากิน น้อยไม่ว่าจะกระถางหรือว่ากระถางเล็กกระถางใหญ่เข่งเข่งเล็กเข่งใหญ่ก็แล้วแต่เนาะก็มันดูแลเอาใจใส่นะครับ กิ่งชำก็จะให้ลูกให้ผลได้กินเหมือนเดิมนะครับส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับในส่วนของคนที่ ซื้อไปปลูกก็คือ นอกจากจะต้นทุนถูกแล้วใช่ไหมครับ เราปลูกไปเนี่ยสมมติเรามองพันธุ์เนี้ยไว้พันหนึ่งซึ่งราคามันค่อนข้างสูงถ้าเป็นกิ่งตอนก็สูงขึ้นไปอีกถ้าเป็นเสียบยอดก็สูงขึ้นไปอีกกรณีที่เราซื้อกิ่งชำเนี่ยก็คือเราสามารถปลูกปุ๊บเนี่ยมันแตกกิ่งขึ้นไปเราก็สามารถไปตอนอีกทีหนึ่งได้ อ่าพอมันถูกใช่ไหมเราก็สามารถเลือกได้หลากหลายสายพันธุ์ก็คือใช้เงินจำนวนน้อยได้จำนวนต้นที่เยอะเพื่อจะไปขยายพันธุ์ต่อนั่นเองอ่านี่คือกิ่งชำนะครับอีกข้อหนึ่งสำหรับคนที่ ขายนะคือกิ่งชำเนี่ยต้องบอกว่าเขาใช้กิ่งลักษณะของกิ่งแก่มาชำนะครับก็คือกิ่งต้นต้นหนึ่งต้นเวลามันเป็นปลายกิ่งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะท่อนบนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะตอนออกไปแล้วก็ท่อนล่างเนี่ยมันจะค่อนข้างแก่แล้วเขาจะก็จะตัดไปชำนั่นเองอ่ะนี่คือกิ่งชำนะ อันที่สองก็คือกิ่งตอนกิ่งตอนอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับราคามันก็จะอยู่ระดับกลางการที่เพื่อนๆสนใจนะครับถ้าเทียบกับเสียบยอดแล้วกิ่งตอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีราคาถูกกว่านะครับแล้วก็ การปลูกก็จะคล้ายๆกิ่งชำก็คือเหมาะสำหรับกระถางก็ได้ หรือว่าตะเข่งก็ได้ปลูกลงดินก็ได้ปลูกลงดินเนี่ยบางสายพันธุ์มันก็อาจจะมีการตายเกิดขึ้นมากพอสมควรยกเว้นบางสายพันธุ์ที่มันอึกถึกทนเช่น แอล ดี เอ เช่น อิลักกี้กิ่งชำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตเวลาเขามาโพสต์ขายตามกลุ่มแล้วเนี่ยมันจะได้กิ่งที่เป็นลักษณะของกิ่งสวยใบสวยบางกิ่งเนี่ยคือติดลูกมาเลยกิ่งมันสวยน่าซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อเนี่ยก็ต้องดูว่าเราชอบกิ่งนี้ไอ้ใบที่ให้มาเยอะๆตอนเราชำเนี่ยเราจะต้องไปเอาใบออกไอ้ลูกที่ติดมาด้วยเนี่ยก็คือเราจะต้องเอาออกนะบางคนไม่เอาลูกออกก็ได้แต่ถามว่าอายุจะไม่ยืนครับเพราะว่าประสบการณ์ตรงนี้ผมผ่านมาหมดแล้วก็แนะนำก็คือถ้าได้ไปปลูกปุ๊บเนี่ยก็เอาใบเอายอดออกเหลือติดใบนิดนึงก็ยังดีแล้วก็ใบมันอะที่ยังสมบูรณ์ยังเขียวอะถ้ามันเยอะเกินไปก็ให้ตัดครึ่งออกครับใบหนึ่งใบสมมติมือผมใช่ไหมฮะใบหนึ่งใบปุ๊บเราก็ใช้กรรไกรตัดครึ่งใบก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนใบบนก็ติดไว้ได้เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงนะครับนี่คือของอ่าความสะดวกของกิ่งกิ่งกิ่งตอนเพราะเพราะตอนส่วนใหญ่ก็คือเขาจะตอนเป็นกิ่งยอดกันส่วนกิ่งที่เป็นตรงตรงกลางพอยอดออกไปแล้วมันจะเหลือครึ่งหนึ่งตรงกลางใช่ไหมไอ้ตรงนี้มันก็ตอนได้เหมือนกันเวลาตาเขาออกมาเนี่ยกิ่งออกมาจากตาเนี่ยเขาก็จะออกข้างๆแล้วก็ยิงขึ้นแบบนี้นะเราก็ต้องเลี้ยงขึ้นไปนะครับการหากินของเขาสำหรับกิ่งตอนไม่ต่างจากกิ่งชำก็คือใช้รากฝอยเหมือนเดิมนะครับก็คือการแผ่ขยายขึ้นไปการปลูกลงดินก็เจริญเติบโตได้ดีการปลูกในกระถางก็ต้องหมั่นดูแลเหมือนกิ่งชำก็คือคอยเปลี่ยนดินทุก หนึ่งปีนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยทุกสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะครับใส่ปุ๋ยประจำประจำเลยเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์พอกิ่งยาวไปปุ๊บเนี่ยเราก็ตัดออกแล้วก็มาเลี้ยงกิ่งที่ใกล้ๆตอขึ้นไปใหม่อีกทีหนึ่งเราก็เลี้ยงขึ้นไปลักษณะของกิ่งตอนจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ากิ่งตอนหรือกิ่งชำเนี่ยเวลาเราเลี้ยงในกระถางเนี่ย สังเกตถ้ามันตายนะอย่างผมเนี่ยก็เป็นตายบ่อยมันจะเกิดจากอาการที่ความเสียดายกิ่ง คือส่วนใหญ่เวลาตัดอะสมมติตอตอมันเป็นตอใหญ่อย่างนี้เนาะอ่ะโคนแขนผมมันเป็นตอใหญ่อย่างนี้อันนี้คือตอใหญ่นะสมมติอันนี้เป็นกิ่งไปเวลากิ่งมันยาวไปตอนท่อนบนออกใช่ไหมมันเหลือครึ่งใช่ไหมอย่างผมเนี่ยก็เสียดายเพราะว่าตรงนี้มันสามารถแตกได้หลายกิ่งคือถ้าเราเราเลี้ยงในกระถางอะถ้าเราปล่อยหลายกิ่งอะกิ่งที่เป็นด้านข้างอะครับมันจะมันจะแกรนมันจะไม่ค่อยโตแต่ถ้าปล่อยไว้กิ่งเดียวเลยอะคือเขาจะยิงออกฟืดขึ้นมาแล้วก็เป็นลำต้นที่ใหญ่เลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นอ่ะนี่แหละคือข้อดีกิ่งตอนก็ไปขยายพันธุ์ง่ายมันเหมือนกิ่งกระโดงนะครับก็คือมันก็จะต่อยอดไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเวลามันต่อยอดไปปุ๊บถ้าเราไปเด็ดยอดปุ๊บมันก็จะเป็นกิ่งแตกขึ้นมาอีกถ้าปลูกลงดินกิ่งตอนมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้สูงกว่ากิ่งชำนะครับก็เพราะว่ามันเป็นส่วนยอดการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยมันจะไปได้ค่อนข้างได้ไกลกว่าลำต้นสารอาหารมันจะอยู่กับช่วงระยะกิ่งเนี่ยได้ดีกว่านี่คือของกิ่งตอนนะครับก็ประหยัดต้นทุนนะฮะมองพันธุ์ไหนก็ได้หลายพันธุ์นั่นเองในส่วนของ ข้อที่สามนะครับก็คือกิ่งเสียบยอดนะครับเสียบยอดเนี่ยต้องบอกเลยก็มันจะมีตอบ้านเรานะมีหลากหลายคนก็ตอป่ามั่งตออิรักกี้ของต่างประเทศบ้าง แล้วก็ ตอที่นิยมในบ้านเราเลยก็คือ อุทุมพรนะตอนนี้ซึ่ง เนื่องจากว่ามะเดื่อฝรั่งในประเทศไทยนะตอนนี้มันออกมาค่อนข้างหลาย generation แล้วนะครับซึ่งมันผ่านแดดลมร้อนของประเทศไทยเนี่ยหลาย gen จนมันเขาเรียกว่าพัฒนาแล้วก็ปรับสภาพให้อยู่กับประเทศไทยได้หลาย gen มากๆแล้วเพราะฉะนั้นการเสียบในส่วนของ เสียบยอดของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยจะบอกว่า คือจากเมื่อก่อนนะโคตรยากมากติดยากมากเวลาเสียบเนี่ยมันชอบดีดออกนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยพอ gen หลังๆปุ๊บพอเอายอดมาเสียบใหม่ปุ๊บมันค่อนข้างติดนะฮะแล้วก็มีหลายๆสวนเลยถ้าเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูในกลุ่มพวกมะเดื่อฝรั่งนะครับพิมพ์ที่ เอฟ บี ไปนะแล้วก็ไปติ๊กที่กลุ่มมันจะมีหลายกลุ่มก็เข้าไปดูครับก็จะมีคนที่สอนเสียบโชว์ตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูอ่านั่นแหละก็คือมันสามารถติดง่ายแล้วเนื้อเนี่ยสนิทมากๆช่วงนี้จะบอกเลยว่า เสียบยอดค่อนข้างโอเคดีแล้วก็เหมาะที่สุดก็คือสำหรับปลูกลงดินครับคือถ้าคนจะซื้อไปปลูกในกระถางอ่ะ กิ่งชำกับกิ่งตอนเนี่ยผ่านแล้วสำหรับตัวผมเองนะผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ที่ปลูกแล้วทำคลิปให้เพื่อนดูก็คือกิ่งตอนทั้งหมดเลยเสียบยอดเนี่ยมีเป็นแค่บางต้นเท่านั้นคือเสียบยอดเนี่ยจะเน้นไปทางลงดินมากกว่าเพราะว่าเวลาลงดินต้นมันใหญ่แล้วก็การหาเลี้ยงของตออุทุมอุทุมพรเนี่ยมันค่อนข้างดีเออก็มันจะทำให้ลูกโตสมบูรณ์แล้วก็หาอาหารเก่งตายยากแช่น้ำน้ำท่วมเป็นเดือนสองเดือนเนี่ยก็ไม่ตายแล้งเป็นเดือนสองเดือนมันก็ไม่ตายนี่สำหรับข้อดีของตออุทุมพรข้อเสียของมันก็คือราคาเขาค่อนข้างจะสูงพอสมควรก็หาดูนะแล้วแต่ไอ้คำว่าสูงเนี่ยของ อ่าเสียบยอดเนี่ยต้องบอกเลยว่าสมมติอันนี้คือเป็นกำปั้นผมนี่คือเป็นตอเอออันนี้คือเป็นตอนะเวลาเสียบเนี่ยเขาจะต่อตรงนะไม่ว่าจะเป็นปากฉลามเอียงอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าตัดตรงๆเข้ามาอย่างนี้เลยตัดปุ๊บแปะแล้วก็เอาอะไรมารัดอันนี้ก็มีคนเคยทำแล้วแล้วต่อขึ้นไปเนี่ยก็คือ ราคาค่อนข้างสูงหน่อยแต่ถ้าเป็นลักษณะของเสียบเหมือนกันแต่ว่าเสียบข้างแบบนี้นะเสียบข้างก็คือราคาจะค่อนข้างถูกก็เลือกเอานะฮะเสียบข้างเนี่ย ข้อดีคือถูกข้อเสียคือไอ้ตัวด้านข้างเนี่ยพอกิ่งมันโตปุ๊บเนี่ยถ้ามันโตไวกว่านะกิ่งที่เอามาเสียบเนี่ยโคนมันจะเล็กโอกาสที่เวลาโดนลมเวลาไปปลูกด้านนอกโดนลมเนี่ยเวลามันลมพัดโอนเอ็นโอนเอ็นเนี่ยทำให้กิ่งมันหักฉีกเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น ต้นไหนที่เขาเสียบตรงๆกับตอเสียบตรงๆเข้าไปอย่างเงี้ยฮะไม่ว่าจะทำการเสียบแบบไหนก็แล้วแต่แล้วแผลเขาปิดสนิทแล้วนะครับ โอกาสที่เขาจะสูญเสียเนี่ยมีน้อยมากๆนะแล้วก็ถ้าใครซื้อเสียบทั้งสองแบบเนี่ยช่วงแรกๆก็อาจจะดามนิดนึงโดยเฉพาะเสียบข้างเวลาต้นมันใหญ่เวลาเอาไปลงดินเพราะว่ารากมันหากินเก่งมันจะดันสารอาหารขึ้นยอดค่อนข้างเร็วและไอ้ยอดที่เอามาเสียบเนี่ยคือเขาจะใหญ่กว่าตอนะปัญหาที่เจอนะไอ้พวกเสียบข้างมันก็จะเอียงแล้วก็จะจะหักเวลาโดนลมก็ไปเอาไม้ปักสี่อันแล้วก็เขาเรียกว่าทำดามนะเพื่อความอยู่รอดแล้วก็เวลาสมมุติเวลาเนี่ยช่วง ช่วงต้นฝนน่ะจะบอกให้ช่วงต้นฝนเนี่ย ไม้เกือบทุกชนิดที่เป็นลักษณะของเสียบยอดเสียบข้างทาบกิ่งพวกเนี้ยนะเวลาเขาเพิ่งโตเนี่ยเวลาเขาโดนฝนแรก ช่วงต้นต้นหน้าฝนน่ะคือมันจะมาทั้งลมทั้งฝนถูกไหมต้นฝนกับปลายฝนลมมันจะแรงเพราะฉะนั้นกิ่งมันจะฉีกขาดหักเนี่ยเยอะมากๆนะส่วนตัวก็เคยโดนนะครับโดนมาเหมือนกันก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ค่าตัวแพงนะลงดินได้ดีกว่าเพราะว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะ ซื้อไปเขาเรียกว่าซื้อไปปลูกในกระถางนะเพราะว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนดินทุกหนึ่งปีเติมสารอาหารเหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ในกระถางอ่ะถ้าเสียบยอดอ่ะมันมีรากแก้วใช่ไหมความความเขาเรียกอะไรความ ยึดเกาะของตัวรากกับตัววัสดุปลูกเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าเพราะฉะนั้นในกระถางนี่มันไม่ค่อยมีประโยชน์คือถ้าคนมีเงินเหลือเออถ้าคนเขาเรียกว่ามีตังมีเงินเหลือก็ซื้อไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันได้อึดถึกทนเพื่ออนาคตจะไปปลูกสวนปลูกข้างบ้านอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าสมมติว่าเน้นจำนวนนะตังไม่ใช่ปัญหาก็ซื้อไปเลย แต่ถ้าคนที่ตังมีปัญหาก็เน้นกิ่งชำกิ่งตอนจะดีที่สุดนะเพื่อนๆก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วจะเพิ่มเติมอีกหนึ่งหัวข้อคือเป็นลักษณะ เสียบตาเสียบตา เขาเรียกติดตาเออเขาเรียกติดตาแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนิยมทำเท่าไหร่นะเพราะผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะมันอาจจะยุ่งยากหรือว่ายังไงมั้งมันไม่ค่อยมีคนปาดตามาหรือหรือเพราะว่าด้วยราคาของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันกิ่งกิ่งมันกิ่งพันธุ์มันจะค่อนข้างที่ถูกลงมาพอสมควรแล้วมันก็เลยไม่นิยมเนาะสมัยก่อนผมอยู่เนี่ยโอ้โห ตานะเสียบมาเม็ดนึงเอามาติด แตกมา สามสี่ ใบขายก็ขายได้แล้วเพราะว่าพันธุ์มันค่อนข้างแพงนะอาจจะเป็นลักษณะนั้นก็แล้วกันนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ กิ่งชำนะครับกิ่งตอนแล้วก็กิ่งเสียบยอดนะข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงก็ลองรับไปพิจารณาดูสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่คิดจะปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับแล้วก็ ติดตาติดตามมันก็ทั้งหายากแหละนะตอนเนี้ยไม่รู้ว่ามีใครยังยังมีใครทำอยู่หรือเปล่าก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่สนใจปลูกมะเดื่อฝรั่งนะเป็นไม้ทนแดดทนแดดทนฝนปลูกกลางแจ้งร้อนๆเปรี้ยงๆได้เลยแล้วก็ออกลูกทั้งปีมีอายุยืนยาวนะผมว่าคนที่ทำต้นใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆบ้านเราประเทศไทยอ่ะยิ่งเป็นตอของอุทุมพรด้วยผมว่ามีโอกาสเกินร้อยปีสูงเยอะมากๆเพราะแต่ละคนเนี่ยไปดูในกลุ่มที่เขาโพสต์มาบางต้นหูใหญ่สวยงามต้นแบบต้นฟูกิ่งแตกผมว่าสวยกว่าต่างประเทศเด็กต่างประเทศมัน มันเป็นลักษณะของต้นไม้ขนาดกลางใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองมาหาภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคือมันก็แตกสวยแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่เหมือนต้นมะม่วงข้างหลังผมนะคือใหญ่โตเหมือนบ้านเราไม่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันก็สวยอะแต่พอไปเห็นของเพื่อนๆบางท่านที่เขาเสียบกับตอแล้วอุทุมพรนะแล้วก็ต้นใหญ่ฟอร์มแบบโอ้โห ผมว่าร้อยปีสองร้อยปีมีแน่ไทยแลนด์ในอนาคตถ้าคลิปผมยังอยู่ ก็ย้อนกลับมาดูกันนะสำหรับสาระความรู้ในคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่หลงผ่านมาอยากปลูกมะเดื่อฝรั่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับจะมีจะนำความรู้สาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะจากนี้จะค่อยๆทำคลิปมาให้เพื่อนๆหลายๆท่านได้รับชมด้วยนะครับเพราะค่อนข้างมีเวลาแล้วนะการปวดหลังก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะสำหรับผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับไมค์หรือว่าอะไรนะ เอาเอามาถ่ายสองคลิปสามคลิปแล้วมีแต่ภาพไม่มีเสียงขี้เกียจไปนั่ง ขี้เกียจไปนั่งทำใหม่อะเพื่อนๆโอ้ยทิ้งลบแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายใหม่เอาแล้วกันไปละสวัสดีครับ ย่า ไหนๆก็มาแล้วอันนี้ก็โชว์โชว์โชว์ โชว์อีกโชว์อีกเออ นอกจากมะเดื่อฝรั่งปลูกไม้ใบก็ปลูกนะเพื่อนๆเนี่ยตอเตออะไรบางอย่างก็ชำเม็ดชำอะไรไว้ ปลูกเองมั่งอะไรมั่งนะซื้อมาบ้างนะบางอย่างก็ซื้อบางอย่างก็เออเขาเรียกว่าทำเองนะทำเองว่าเพาะเองเออประมาณนี้